ปลาทูหอมไข่ทรงเครื่องจ้า หิวข้าวแล้วอะต้มจับฉ่ายสักหม้อหนึ่งหรือไม่ก็แกงส้มแกงเผ็ดสักหม้อหนึ่งแล้วก็ทอดปลาแบบเนี้ยกินเข้ากันบอกเลยค่ะ หุงข้าวดีๆนะ หุงน้อยมีเคืองจ้า จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วันนี้นะคะ แค่แวะมาบอกจ้า แค่แวะมาบอกอีกแล้วนะคะ วิธีการทอดปลาทูหอมให้น่ากินเหมือนที่เขาขายตามร้านนะคะ มีความหอมๆอร่อย นี่เลยค่ะ ปลาทูหอมนะ นี่ใหญ่เท่าฝ่ามือกันเลยฝ่ามือกันอ่ะใหญ่อยู่นะ <laughs> อวบอ้วนเชียวนะ ใหญ่ไม่พอแถมอวบอ้วนด้วยค่ะ ตัวนี้50 บาทนะคะ เป็นปลาทูหอมปลาทูเค็ม เสร็จแล้วเพื่อนๆได้มาปุ๊บ การเอามาล้างล้างผ่านน้ำก่อน ซับน้ำให้แห้งแล้วก็บ้าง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 เพื่อง่ายต่อการทอดนะคะ ให้มันง่ายต่อการสุกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วมีไข่ไก่1ฟองนะคะ อันนี้คือเครื่องยำค่ะ เครื่องยำของการก็จะมีหอมแดงพริกตามความแซ่บมะนาวจ้า เท่านี้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทอดปลาสวยๆ แล้วก็เพิ่มความน่ากินกันค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า ก่อนอื่นการจะมาจัดการในส่วนของไข่ก่อนนะคะ ตอกไข่ก่อนเลย ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ตีไข่ให้แตกประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นปุ๊บปั๊บเราก็เอามาราดบนปลาแบบนี้นะ การจะใช้วิธีการชุบค่ะ นี่เดี๋ยวการจะคลุกให้ทั่วนะคะ เอาค่ะ เท่านี้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปจัดการทอดกันค่ะ จ้ามาค่ะ มาทอดปลาทูหอมไข่ทรงเครื่องกันจ้า นี่ปลาแช่ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ การเปลี่ยนเป็นกระมังดีกว่าเนอะง่ายดีนี่ประมาณนี้ปลาแช่ไข่ปลาชุบไข่ค่ะ เสร็จแล้วตั้งกระทะค่ะ ติดไฟนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ลงไปไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเราไม่ต้องการเยอะ <laughs> ใช้น้ำมันน้อยๆนะคะทำกับข้าวกินเองอย่าใช้น้ำมันเยอะเปลืองค่ะนี่นะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วค่ะ ยังมีอีกหนึ่งใส่นะคะ ที่จะใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แป้งทอดกรอบนิดเดียวค่ะนะ ใส่ลงไปในน้ำมันแบบนี้ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ พอเวลามันทอดออกมาแล้วมันจะได้สวยๆค่ะ ละลายแป้งกับน้ำมันให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ จะตั้งน้ำมันให้ร้อนได้ที่เลยจ้า ค่ะน้ำมันร้อนได้ที่การจะปรับไฟลงเป็นไฟกลาง ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะ จะใช้วิธีค่อยๆทอดแบบใจเย็นๆ ก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ นี่เอาปลาลงไปแหวกว่ายกับไข่แบบนี้นะคะ โหตัวใหญ่แบบสะใจมากเลยอะเจอแล้วแบบต้องซื้อ เสร็จแล้วก็หย่อนลงน้ำมันแบบนี้เลยค่ะ อุ้ยปลาดิ้น <laughs> ปลาดิ้นหนี ไข่ที่เหลือนะคะ การก็จะใช้วิธีนี้ ใครเป็นแบบการมั่ง นี่แบบนี้ นี่ ปลาทูหอมไข่จ้า ค่อยๆทอดไปไฟอย่าแรงสำคัญไฟอย่าแรงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันไหม้ก่อนปลาที่จะสุก นี่ เหลืองฉวยใช่ ค่อยๆทอดไปค่ะไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆรมค่อยๆทอดไปค่ะการบอกแล้วค่ะน้ำมันไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะพลิกกลับไปกลับมาได้นะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะพลิกทอดกลับไปกลับมาประมาณนี้จ้า นะใช้เวลาทอดสักประมาณ 5-6 นาทีประมาณนี้ค่ะจนมันเหลืองสวยแล้วที่น้ำมันมันเป็นฟองเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นไข่อะเนาะเราชุบไข่ทอดอะมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก่อนที่จะเอาขึ้นค่ะการจะเร่งไฟแรงสุดเลยนะคะ ไฟแรงสุดเลยค่ะให้น้ำมันเดือดจัดๆเลยนะคะเดี๋ยวจะเอาขึ้นไม่ให้ปลามันอมน้ำมัน โอเคค่ะประมาณนี้นะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเราก็ช้อนปลาขึ้นค่ะ ค่ะนี่เราก็จะได้ปลาทูหอมไข่สวยๆค่ะไปค่ะเราจะพักปลาให้สะเด็ดน้ำมันนะแล้วเสร็จแล้วเราเอาไปทรงเครื่องกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้าปลาทูหอมไข่ <laughs> ทรงเครื่องจ้าทรงเครื่องยำแบบนี้ค่ะแบบ ทอดเองนะคะสวยๆกันไปเลยค่ะใครมีวิธีการทอดนะแบบแตกต่างแบบของการอย่างเงี้ยก็เอามาแชร์มาแบ่งปันให้การบ้างนะคะค่ะการมีวิธีของการแบบนี้ชุบไข่ทอดนะคะแล้วก็ทอดออกมาสวยๆแบบนี้นะคะการก็เอามาแบ่งปันกันค่ะนี่เลยค่ะแค่แวะมาบอกค่ะแบ่งปันความอร่อยกันจ้าบอกเลยค่ะหุงข้าวอย่าหุงน้อยๆค่ะหุงน้อยๆมีเครื่องแน่นอนจ้าเมนูนี้นะคะพอเวลาเราจะกินปุ๊บเราก็หยิบมะนาวมาบีบน้ำราดตัดเค็มแบบนี้นะคะ หอมฟุ้งมากเลยค่ะลองทำกันดูนะคะแค่แวะมาบอกจ้าง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ เพิ่มเติมค่ะอันนี้นะนี่ว่าทำไมเฮ้ยไม่มีปลามีไข่ด้วยอันนี้ไข่ส่วนที่เหลือจากชุบนะคะนี่เราก็เอามาทอดแบบนี้เลยค่ะกินคู่กันอร่อยลงตัวสุดๆเลยจ้า